วันนี้วันสังกัสติจตุรถีเป็นวันที่เหมาะแก่การไหว้สักการะพระพิฆเนศเพื่อให้พระองค์ช่วยขจัดปัดเป่าอุปสรรคและประทานความสำเร็จในทุกๆด้าน การจัดตะกร้าของไหว้สวยๆเพื่อสะดวกในการนำไปไหว้ตามสถานที่ต่างๆ หรือว่าการจัดไหว้ที่บ้านจะต้องทำยังไงบ้าง เดี๋ยววันนี้ไปดูกันค่ะ เดี๋ยวเราจะมา unbox ว่าในตะกร้าสวยๆนี้มีอะไรบ้างนะคะ อันดับแรกก็จะเป็นขนมโมทกะลาดู ผลไม้มงคล เช่นส้ม แอปเปิ้ล แล้วก็จะมีเป็นข้าวอากาศ9สีนะคะ ตามนี้เลย แล้วก็จะมีเป็นธัญพืชมงคล 9 ชนิด อ้อย เนยกี เป็นเนยใสนะคะ น้ำกุหลาบ น้ำผึ้ง ส่วนผลไม้ก็จะมีกล้วยด้วยนะคะ หญ้าแพรก หญ้าแพรกก็ถือว่าจำเป็นนะคะ แล้วก็มีสับปะรด ผลไม้มงคลทั้งหมด 5 ชนิด ขนมโมทกะลาดู แล้วก็จะเป็นธัญพืชมงคล 9 ชนิด ข้าวอากาศ9สี น้ำผึ้ง น้ำกุหลาบ แล้วก็เนยกี มาดูการจัดของไหว้เข้าตะกร้านะคะ ก็ตามนี้เลย จัดเรียงให้สวยงาม แล้วก็สะดวกต่อการพกพานะคะ เสร็จเรียบร้อยไปไหว้กันได้เลย สำหรับการจัดตั้งโต๊ะไหว้ที่บ้านก็สามารถจัดเรียงสวยๆตามนี้ได้เลยนะคะ และใครที่ไม่สะดวกที่จะจัดไหว้ด้วยตัวเอง ติดต่อใช้บริการวันทำบุญได้เลยนะคะ เรามีทั้งบริการจัดส่งของไหว้แบบ Delivery แล้วก็ไปจัดให้ที่หน้างานเพื่อความสะดวกของลูกค้าค่ะ ฝากติดตามช่องนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ